เรื่องกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ โดยเฉพาะกราฟของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์เป็นกราฟที่มีความสำคัญมาก ทั้งในวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ เช่นในวิชาฟิสิกส์ เรื่องแสง เสียง ดังนั้นจึงควรศึกษาลักษณะและการเขียนกราฟของฟังก์ชันทั้งสอง และฟังก์ชันอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ การเขียนกราฟของ y เท่ากับ sin x เขียนได้ดังนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่ในนี้นะคะ เราจะเห็นว่ากราฟนี้คือกราฟของ y เท่ากับ sin x นะคะ สังเกตที่ค่าเมื่อ x เท่ากับศูนย์นะคะ อันนี้นะคะคือกราฟ y เท่ากับ sin x เมื่อ x เท่ากับศูนย์ y ก็จะเป็นศูนย์ด้วย เมื่อค่า x เป็นพายส่วนหก ครูขออนุญาตซูมเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อค่า x เป็นพายส่วนหก ค่า y ตัวนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นถ้าค่า x เป็นพายส่วนสี่ ค่า y ณ จุดนี้ก็จะมีค่าประมาณรูทสองส่วนสองนะคะ เมื่อค่า x เป็นพายส่วนสาม ค่า y ก็จะมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสอง ส่วนเมื่อ x มีค่าเท่ากับพายส่วนสอง หรือถ้าคิดเป็นมุมนี่คือมุมเท่าไหร่คะ เป็นดีกรีคือ เก้าสิบ องศานะคะ ค่า y ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ และเมื่อ x เป็นสองพายส่วนสาม ณ จุดนี้นะคะ ค่า y ก็จะมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสอง เมื่อค่า x เป็นสามพายส่วนสี่ ค่า y ก็จะมีค่ารูทสองส่วนสอง และเมื่อ x เป็นห้าพายส่วนหก ค่า y ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง และถ้าเมื่อ x มีค่าเท่ากับพาย ค่า y ณ จุดนี้เป็นเท่าไหร่คะ ณ จุดนี้ y ก็จะเป็นศูนย์นะคะ เนื่องจากเรนจ์ของฟังก์ชัน sin เนี่ย ถ้าเราซูมเอาออกมาดูนะคะ จะเห็นว่าค่าเรนจ์หรือค่า y ของฟังก์ชัน y เนี่ย จะคือเซตของจำนวนจริงตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ดังนั้นค่าของฟังก์ชัน sin จึงมีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ซึ่งค่าของ sin x เมื่อ x เป็นจำนวนจริงตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพาย ถ้าเราดูเฉพาะตรงนี้นะคะ เฉพาะในช่วงศูนย์ถึงสองพายตัวนี้ จะมีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อ x อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองพายในช่วงนี้ค่า y เป็นไงคะ ณ จุดนี้เห็นไหมคะ ค่า ค่า x ในช่วงศูนย์ถึงตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสอง ค่า y หรือค่า sin x จะเพิ่มขึ้นจากศูนย์ไปถึงหนึ่ง และในช่วง x อยู่ตั้งแต่พายส่วนสองตรงนี้นะคะ จนถึงพาย ค่าของ sin x ก็ลดลงจาก หนึ่ง ไปยัง ศูนย์ และเมื่อ x อยู่ตั้งแต่พายจนถึง สามพายส่วนสอง ค่า sin x ก็ลดลงจาก ศูนย์ ไปถึง ลบหนึ่ง และเมื่อ x มีค่าตั้งแต่ สามพายส่วนสอง ไปจนถึง สองพาย ค่าของ sin x ก็เพิ่มขึ้นจาก ลบหนึ่ง ไปถึง ศูนย์ นะคะ กราฟของ y เท่ากับ sin x เมื่อ x อยู่ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สอง พายนะคะ เราก็จะได้กราฟดังนี้นะคะ จากที่ทราบมาแล้วว่า sin ของ สอง n พายบวก x นะคะ ตรงนี้นะ กราฟของฟังก์ชัน sin เท่ากับ สอง n พายบวก x จะเท่ากับ sin nx ตรงนี้เราเรียนมาแล้วนะคะ คุณสมบัติของฟังก์ชันตรีโกณ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม สมบัตินี้เป็นสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของฟังก์ชัน sin นะคะ ทำให้กราฟของฟังก์ชัน sin มีลักษณะซ้ำกันเป็นช่วงๆ ซึ่งจะช่วยให้การเขียนกราฟง่ายขึ้น กราฟของ y เท่ากับ sin x ก็เขียนได้ตามนี้นะคะ เห็นไหมคะ โดยที่แกน y จะเห็นว่าค่าของ y หรือค่า sin x อยู่ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่งในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ จะอยู่ในช่วงนี้รูปกราฟของนักเรียน จะไม่ได้ห่างไปจากตรงนี้นะคะ อยู่ในช่วงนี้เท่านั้น จากกราฟจะเห็นว่าโดเมนของฟังก์ชัน sin ซึ่งก็คือค่า x เนี่ยจะเป็นไงคะ เป็นจำนวนจริง เรนจ์ของฟังก์ชัน sin คือค่า y อยู่ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง กราฟของฟังก์ชัน sin ตัดแกน x ที่จุด x ศูนย์นะคะ ซึ่งก็คือจุดนี้เห็นไหมคะ เมื่อ x คือค่าของอะไรได้บ้างคะ ศูนย์ ศูนย์ เมื่อ x เป็น ศูนย์ หรือเป็น ลบสองพาย ลบพาย ศูนย์ พาย สองพาย แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนกราฟของฟังก์ชัน sin ตัดแกน y ที่จุดไหนคะ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ในทำนองเดียวกับการเขียนกราฟ y เท่ากับ sin x ก็จะเขียนกราฟ y เท่ากับ cos x ได้ดังนี้นะคะ ดังรายละเอียดที่นี้นะคะ ก็คือถ้า x เป็น ศูนย์ y ได้ หนึ่ง เราลองแทนค่าในนี้นะคะ แทน x ด้วย ศูนย์ ลงไป y cos ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แทน x ด้วย พายส่วนสาม cos พายส่วนสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นะคะ แทน x ด้วย พายส่วนสอง cos พายส่วนสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กราฟของฟังก์ชัน cos x ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ หรือถ้าเราจะดูจากในแอป Desmos นะคะ กราฟฟังก์ชัน y เท่ากับ cos x ก็จะได้รูปกราฟนี้ออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับกราฟ y เท่ากับ sin x นะคะ แต่ว่าจุดตัดก็จะแตกต่างกันนะคะ พิกัดแตกต่างกันด้วยค่ะ เป็นต้นนะคะ เราดูค่าจะเห็นว่าค่า y ของเราก็อยู่ในช่วงไหนคะ ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งค่า y ก็คือค่าของ range ของฟังก์ชันโคไซน์นั่นเอง ก็อยู่ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ส่วนโดเมนหรือค่า x เป็นไงคะ ในกราฟนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเซตของจำนวนจริงนะคะ จะเห็นว่ากราฟของฟังก์ชันโคไซน์เนี่ยตัดแกน x ที่จุด x ศูนย์นะคะ โดยที่ x ก็คือค่าอะไรได้บ้าง ก็เริ่มตั้งแต่ลบสามพายส่วนสองนะคะ เห็นไหมคะ ณ จุดนี้ค่า y เป็นศูนย์ ที่ไหนอีก พายส่วนสอง ลบพายส่วนสองนะคะ พายส่วนสอง สามพายส่วนสอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กราฟของฟังก์ชันตัดแกน y ที่จุดไหนคะ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ณ จุดนี้เป็นจุดที่ตัดแกน y ค่ะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติทุกฟังก์ชันเป็นคาบ นักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยจะเป็นคาบแบบนี้นะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า periodic function นะคะ กล่าวคือสามารถแบ่งแกน x ออกเป็นช่วงย่อยๆ sub interval โดยที่ความยาวของแต่ละช่วงย่อยเท่ากัน และกราฟในแต่ละช่วงย่อยมีลักษณะเหมือนกัน ความยาวของช่วงย่อยที่สั้นที่สุดที่มีสมบัติดังกล่าว เรียกว่าคาบหรือ period นะคะ ของฟังก์ชัน เช่นกราฟ y เท่ากับ sin x ก็จะเป็นกราฟนี้นะคะ สีแดงนะ จะเป็นกราฟ y เท่ากับ sin x และกราฟ y เท่ากับ cos x เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ในช่วงลบสองพายถึงสองพาย เห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าในช่วงนี้ลบสองพายถึงสองพาย ลบสองพายถึงศูนย์ ในช่วงศูนย์ถึงสองพายเช่นกัน ในช่วงสองพายถึงสี่พายก็เช่นกันนะคะ สองพายถึงสี่พายนะคะ ในช่วงนี้ ณ ช่วงนี้ สองพายถึงสี่พาย หรือเป็นช่วงที่สั้นที่สุดที่แบ่งแล้ว ทำให้กราฟในแต่ละช่วงเหล่านั้นมีลักษณะเหมือนกัน คาบของฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x และ y เท่ากับ cos x จึงเท่ากับสองพายดังรูปนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้สีแดงก็จะเป็นกราฟของ y เท่ากับ sin x ส่วนสีเขียวก็คือกราฟของ y เท่ากับ cos x นะคะ ดังรูปในนี้ สำหรับฟังก์ชันที่เป็นคาบซึ่งมีค่าต่ำสุดและค่าสูงสุด จะเรียกค่าที่เท่ากับครึ่งหนึ่งของค่าสูงสุด ลบด้วยค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนั้นว่า แอมพลิจูด นะคะ นั่นคือถ้า a เป็นค่าสูงสุด และ b เป็นค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้กราฟ ไซน์กับกราฟ cos เนี่ยค่าสูงสุดคือเท่าไหร่คะ หนึ่ง และต่ำสุดคือลบหนึ่งนะคะ เราจะแทนค่าต่ำสุดด้วย b อย่างเช่นในกรณีนี้เห็นไหมคะว่า แอมพลิจูด ของ แอมพลิจูด ของฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x มีค่าเท่าไหร่คะ แทน a ด้วย หนึ่ง แทน b ด้วย หนึ่ง ลบหนึ่ง ลงไปนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย หนึ่ง ลบกับลบหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นก็คือ แอมพลิจูด ของฟังก์ชัน y กับ y เท่ากับ sin x หรือ y เท่ากับ cos x มีค่าเท่ากันนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ แทนค่าลงไปในนี้นั่นเองนะ